สวัสดีครับ มาพบผมอิเล็กทริกคนเมืองนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับ งานโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ใช้กับแอร์นะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ผมขอเกริ่นก่อนว่านะครับ ว่าระบบนี้ทำไมถึงต้องใช้โซลาร์เซลล์เพราะว่าถ้าเป็นระบบอื่นนะครับ on grid นะครับ การติดตั้งนะครับ ก็ต้องขออนุญาตการไฟฟ้า หรือว่าจะต้องมีอินเวอร์เตอร์ที่ราคาสูงนะครับ แต่ระบบนี้นะครับจะเป็นการเจาะจงนะครับ ไปที่แอร์โดยเฉพาะนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ใช้แอร์กลางวันอยู่แล้วนะครับ เป็นออฟฟิศนะครับ หรือว่าเป็นสำนักงานอะไรก็แล้วแต่ที่เปิดแอร์อยู่แล้วนะครับ ตอนกลางวันนะครับจะเหมาะมากนะครับ และยิงไฟตรงไปที่อินเวอร์เตอร์นะครับแอร์ตัวนี้นะครับเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ ซึ่ง ในการแปลงไฟเนี่ยประสิทธิภาพในการแปลงไฟจะสูงกว่าแบบ on grid นะครับ ซึ่ง on grid เนี่ยจะมีการแปลงไฟไปและแปลงไฟกลับนะครับ ซึ่งระบบไฟที่มาจากโซลาร์เซลล์นี้นะครับ เป็นระบบไฟ DC นะครับ แล้วก็ไฟ DC นี้นะครับ ก็จะยิงตรงไปที่ บอร์ดแอร์เลย แต่ถ้าเป็นระบบ on grid นะครับ จะต้องแปลงไฟ DC เป็น AC แล้วก็ AC แปลงกลับเป็น DC อีกครั้งหนึ่งนะครับ การสูญเสียประสิทธิภาพมันจะน้อยกว่าระบบนี้นะครับ ระบบนี้ การสูญเสีย มันดีมันน้อยกว่านะครับ และทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการต่อนะครับ ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นผมเกริ่นไปแล้วนะครับ ว่าระบบนี้นะครับสามารถทำเองได้นะครับ ใครเป็นนัก DIY หรือใครจะพอมีความรู้พื้นฐานนะครับ สามารถไปต่อประยุกต์ใช้เองได้นะครับ ถามว่าหลายหลายท่านนะครับ มีคำถามเลยว่าแอร์จะหมดประกันหรือเปล่านะครับ แน่นอนครับแอร์ที่ผมมาใช้เนี่ยได้หลากหลายยี่ห้อแล้วแต่ท่านเลยขอให้เป็นแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ แต่แอร์ใหม่จะหมดประกันนั้นแล้วแต่ท่านพิจารณานะครับ ว่าถ้าท่านอยากได้ระบบนี้นะครับ มันจะไม่ส่งผลกับบอร์ดใดๆทั้งสิ้นนะครับ บอร์ดยังใช้ไฟได้ตามปกตินะครับระบบไฟที่ mix เข้าไปเป็นเพียงระบบไฟ DC นะครับ ทำให้โวลต์สูงขึ้นจากเดิมนิดหน่อยนะครับ ซึ่ง ไฟที่แปลงได้จากไฟ 220 ก็คือ 310 ถึง 315 320 ประมาณนี้นะครับ ไม่เกินนี้นะครับ แต่เราจะ boost ไฟนะครับ หลักการเราก็คือเอาไฟแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อนุกรม 4 แผ่น 5 แผ่นนะครับ แล้วต่อเข้ากับ boost นะครับ boost ก็จะมีหน้าที่ดันไฟขึ้น แผ่นหนึ่งมัน 50 โวลต์นะครับ ยกตัวอย่างแผ่นละ 50 โวลต์ ณ ปัจจุบันนี้แผ่น 500 วัตต์ 550 600 วัตต์ 700 วัตต์นะครับ มันจะประมาณ 50 โวลต์ แต่ถ้ารุ่นเก่าอยู่ที่ 40 โวลต์นะครับ แต่ถ้า เราอนุกรมกันแล้วโวลต์จะบวกกันนะครับ ยกตัวอย่าง 5 แผ่นอนุกรมนะครับ ก็คูณ 5 นะครับ ก็ได้ 250 โวลต์นะครับอันนี้ ผมจำลองต่อที่ 4 แผ่นนะครับ 4 แผ่นก็อยู่ประมาณ 200 โวลต์ 200 โวลต์ก็จะมาเข้าตรงนี้นะครับ เข้าตัว boost นะครับ ตัว boost ก็จะดันไฟขึ้นนะครับ เป็น 330 340 นะครับ แรงดันไฟที่สูงขึ้นนะครับ มันก็จะมากกว่าแรงดันไฟที่ไอตัว อินเวอร์เตอร์นี้ทำงาน มันจะดึงไฟตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะไม่มีผลนะครับในการดึงไฟตัดต่อไฟเราจะไม่รู้สึกนะครับ มันเป็นการจ่ายกระแสนะครับของระหว่างโซลาร์เซลล์นะครับ ชั้นบนนี้นะครับ กับไอตัว บอร์ดอินเวอร์เตอร์นะครับ อธิบายไปเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูกันต่อนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับ หลักการต่อก็คือนะครับ ผมจะจ่ายแผ่นโซลาร์เซลล์เข้ามานะครับผมอันนี้เข้ามาดูใกล้ๆเลยนะครับ อันนี้คือแผ่นโซลาร์เซลล์เข้ามานะครับ เข้ามาปุ๊บนะครับ มาผ่านเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์ DC นะครับ ไอตัวนี้คือเบรกเกอร์ ไฟกระแสสลับเบรกเกอร์ไฟบ้านนี่นะครับ ผมจะเปิดให้ดูนะครับผม ตอนนี้มันกินไฟอยู่ที่ 3.4 แอมป์นะครับ นี่นะครับ 3.4 แอมป์นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเบรกเกอร์โซลาร์เซลล์นะครับ ไฟก็ วิ่งจากโซลาร์เซลล์เข้ามา ในตัว boost นะครับ ตัว boost ตัวนี้ก็จะจ่ายไฟออกมา มาเข้า แผงคอยล์ร้อนนะครับ แผงคอยล์ร้อนจะมีจุดบัดกรีอยู่ 2 จุดนะครับ นี่นะครับ ไปดูตรง capacitor นะครับ มันจะมี capacitor ใหญ่ๆอยู่ 1 ตัว แล้วเราบัดกรีเข้าตรงนั้น นะครับขั้วบวกขั้วลบต้องดูให้ดีนะครับ หลักการต่อแค่นี้เองนะครับ มีแค่นี้นะครับ ไฟเข้านะครับ พอไฟเข้าเสร็จปุ๊บ ออกมาเข้า boost ออกจาก boost 2 เส้นนะครับ นี้ มาเข้าอินเวอร์เตอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู กระแสนะครับ กระแสที่ได้จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นะ เห็นไหมครับ ตอนนี้วิ่งแล้วนะครับ 1 แอมป์กว่าๆนะครับ 1.8 แอมป์นะครับ เดี๋ยวลองใหม่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเอามิเตอร์ตัวนี้ก็ได้ครับ นี่วิ่งแล้วนะครับ 1.8 แอมป์นะครับ นี่นะครับ แล้วมาดูกระแสของตัวนี้นะครับ 0.5 แอมป์นะครับ ไฟกระแสสลับแทบจะไม่วิ่งเลยนะครับ นี่นะครับไอ้ที่ 0.5 นี่คือมันก็วิ่งแค่คอยล์ร้อนนิดหน่อยนะครับ แต่หลักๆมันก็จะมาวิ่งผ่านตัวนี้นะครับ อันนี้จะขึ้น 2 แอมป์แล้วนะครับ 2 แอมป์คูณ 200 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูแรงดันนะครับ อันนี้ตอนนี้ผมจำลองให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ 212 โวลต์นะครับ จำลองว่าคือโซลาร์เซลล์นะครับ นี่นะครับ มาเข้าวงจร boost ตัวนี้นะครับ boost ตัวนี้ก็จะมีหน้าที่แปลงไฟนะครับ แปลงไฟให้ up ไฟขึ้นนะครับ up ไฟขึ้นให้เป็นไฟ 348 โวลต์ 350 โวลต์นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือไฟนะครับ ที่ผ่านการ boost มาแล้วนะครับ ก็จะไป mix ตรงนี้นะครับ ผมพามาดูใกล้ๆเลยครับ เห็นไหมครับ มันจะ mix เข้าตรงบอร์ดคอมเพรสเซอร์นะครับ บัดกรีเข้า 2 จุดนะครับ เห็นไหมครับ บัดกรีเข้า 2 จุดนี้ จบเลยนะครับ อันนี้คอยล์ร้อนพัดลมทำงานแล้วนะครับ นี่นะครับ ดูกระแสนะครับ กระแสวิ่งอยู่ประมาณ 1.82 แอมป์นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ไม่วิ่งแล้วนะครับ 0.5 แอมป์นะครับ หลักการประมาณนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อสั่งซื้อบอร์ด หรือว่าขอคำปรึกษานะครับ ว่าจะติดตั้งยังไงนะครับหรือท่านจะเอาบอร์ดไปลงตู้เอง หรือเรามีตู้สำเร็จให้นะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ 0991652391 นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังรับชมนะครับ สวัสดีครับ